สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจแฟนคลับรัตนศิลป์ตาเทราช มื้อนี้ผมหนึ่งสุรชาตินะครับ ได้ยินข่าวว่ายายสำสิเฮ็ดข้าวหมากพี่น้อง ไปเบิ่งสูตรเด็ดของยายสำนะครับ วิธีการเฮ็ดข้าวหมากสิเป็นแบบใดพี่น้อง ตามผมมาครับ พี่น้องมาฮอดแล้วครับ นี่ละหม่องพักยายสำ บ้านยายสำนะครับ อยู่ในบริเวณอาณารัตนศิลป์ตาเทราชเนี่ยพี่น้อง
พี่น้องบ่ทันเคยเห็นแม่นบ่
บ่ครับพี่น้อง ทางไกล ทางไกล ทางไลน์ ทางเฟซ บ่ทันเห็นแม่ยาย
บ่ทันเคยเห็นหม่องพักยายสำ หม่องพักยายสำ ครับ ห้องหรูคือหยังตัว ห้องหรูหรูเด่น สิหรูออกข้างนอกพุ้น
ของใช้ของสอยหลายขนาดนั้น
สิหรูออกข้างนอก ของใช้ของสอยเต็มห้องอยู่นี่ แม่นเพิ่นเอาถิ่ม ยายสำเสียดายขนขึ้นมา ผมตึงอยู่นี่ มากัดใจกันอยู่ มันเป็นประโยชน์ทุกอย่างแหละ ถ้าเขาเป็นยังใส่มันเป็นประโยชน์
ข้าวหมากนี่เฮ็ดแบบใดยาย
ตอนนี้กำลังล้างข้าวสุกอยู่นะ กำลังล้างข้าว
เดี๋ยวผมขอเบิ่งวิธีการล้างข้าวหมากนี่นะครับ
นี่ขั้นตอนที่สองแล้วเด้นี่
เอา ยายแป้นพี่น้อง <laughs> ยายแป้นล้างข้าวหมาก
กระด้งเนี่ย
ครับ
ข้าวกะเทียมข้าวหมากแล้วนี่
โอ้ ข้าวเสียข้าวหมากพี่น้อง นึ่งแล้วเอามาใส่โด่งไว้ซะก่อนนะครับ
ให้มันเย็น
ให้มันเย็น
มันเบิดไอเบิดหยังก่อน
แล้ววิธีการตัวนี้สิเอาไปล้างสิครับ
ไปล้าง
โอ้ เอาไปล้างครับ
เอาไปล้างเมือกมัน
เอาไปล้าง
เอาเมือกออก
นี่ครับพี่น้อง หลังจากที่ล้างข้าวเรียบร้อยแล้ว ข้าวหมากที่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
บัดนี้เหลือคลุกแป้ง
ยายสำสิคลุกแป้ง
นี่คือแป้งข้าวหมาก แป้งข้าวหมาก โฉมหน้าของแป้งข้าวหมากที่เป็นจังซี่เนี่ย
ส่วนผสมนี่ใส่หลายปานใดครับ ต่อข้าวจักหวดยาย
อันข้าว 3 กิโล 4 กิโลนี่ ข้าว 3 กิโล 4 กิโลนี่ ใส่แป้งก้อนหนึ่ง 4 กิโลก็เป็น เพราะว่าระยะนี้มันหน้าฮ้อนแล้ว มันเป็นเร็ว เนี่ย ก้อนหนึ่ง
ครับ
เป็นเบิด เพราะว่าแป้งมันดี แป้งเขาดีเด้
ยายสำไขข้อสงสัยนะครับ ระหว่างเหล้าโทกับข้าวหมากนี่อันเดียวกันบ่ครับ
มันคนละอย่างเลย แตกต่างแต่แป้งที่ไป ก้อนแป้งคล้ายๆกัน สีเดียวกัน แต่ว่านี่คือทำข้าวหมาก แป้งนี่คือทำข้าวหมากได้อย่างเดียว เหล้าโทมันก็ต้องเป็นสูตรอันนั้น สูตรเข้มข้นไปอีก
ครับ
สำหรับหมักเหล้าโท บางคนถามอีกว่า เอ้า ข้อยบ่กล้ากินข้าวหมาก ข้อยย้านข้อยเมา มันบ่แม่น บางคนถาม โอ้ย เฮ็ดข้าวหมากมันผิดกฎหมายบ่
หอม
ภูมิปัญญาชาวบ้านแต่โบราณแต่พ่อแต่แม่ เขาเฮ็ดขายนำบุญนำงาน เขาหมกนั่งขายนำงานนี่สิ เป็นหมก เป็นหมก แต่ก่อน
อ้าว หายสงสัยแล้วพี่น้อง ข้าวหมากกับเหล้าโทคนละอย่างนะครับ แต่อาจสิเป็นสีเดียวกันแบบเดียวกัน แต่ว่าออกมาคนละรสชาตินะพี่น้อง แตกต่างกันเยอะครับ
เหล้าโทนี่หมักแก่ๆ
เหล้าโทหมักแก่ กินแล้วสิเมา แต่ข้าวหมากนี่ เพื่อสุขภาพนะครับ ข้าวหมากยายสำนะครับ ฝากไว้ ตอนนี้กำลังเข้าขั้นตอนผลิตภัณฑ์ข้าวหมากนะครับ ต้องมีตาชั่งก่อน มีตาชั่งพร้อมพี่น้อง
ชั่งตวงวัด มีการชั่งตวงวัด
ถึงสิได้รู้ว่าขนาดส่ำกันนะครับ
ตัวน้อยจะเป็นตัวนี้
มีการชั่งตวงวัดขนาดก่อน ว่าแม่นสิกะเอา
กะเอา
เออ ชั่งว่าน้ำหนักมันเท่านี้ เท่ากัน เวลามันเป็นมันสิยุบลงอีก มันก็สิยุบลงอีก มันสิมีน้ำ นี่
มันน้อยโพดสิ
สิเป็นน้ำ มันสิล่ะ คันมันเป็นแล้วสิเป็นน้ำ
โอ้ ถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นน้ำพี่น้อง
แม่น ถ้าเป็นอันเป็นแล้วสิเป็นอย่างนี้ คันว่าท่านเป็นสิเป็นอยู่แบบนั้น เป็นแบบนั้น กินได้เลย อันนี้ออกจากตู้เย็นมาใหม่ๆ หวานจ่อยบ่ ขั้นตอนของการทำข้าวหมากบ่แม่นสิเฮ็ดง่ายๆ บ่แม่นสิเฮ็ดง่ายๆ ถ้าเฮ็ดมักง่ายนี่มันสิเปรี้ยวหวาน ทำไมมันเปรี้ยวหวาน เพราะว่าขั้นตอนในการล้างข้าว
ครับ
ข้าวสารที่เฮาสิมานึ่ง บ่ได้มาคืออันนึ่งกินเด้ เฮาต้องล้างข้าวให้มันออก บ่มีอันฝุ่น บ่มีอันตะกอนของหนึ่ง สุรชาติ ฝากไว้ในยูทูบของหนึ่ง สุรชาติ ซับสไครบ์ให้เบอร์ทูยูทูบของหนึ่ง สุรชาติให้พี่น้องเด้อ ยายบ่ถนัดปานใด <laughs> ฝากไว้ติดตามนี่ล่ะ ติดตามยายสำในช่องยูทูบของหนึ่ง สุรชาติเด้อพี่น้อง มายายสำยังสิมีอีหยังอีกอยู่ ติดตามสุขภาพร่างกายของยายสำว่าเป็นจั่งใด ที่ช่วงพักงานไป ช่วงที่เงียบไป พี่น้องติดตามได้เด้อพี่น้องเด้อ ฝากรัตนศิลป์นำได้เด้อ พี่น้องกำลังสิออกงานแล้ว ฝากทีมงานหมอลำรัตนศิลป์อินตาเทราชนี่พี่น้อง ปกติธรรมดาสิเล่นงานนี่ลวดยาวไปแต่กุมภามีนาพุ้นเด้ โควิดมาขัดข้องมาขัดคาอยู่ซี่ก็เลยสิได้เริ่มออกเมษานี่ ลูกหลานน้องนุ่งในทีมงานกำลังเริ่มเข้าบ้านพักรัตนศิลป์ เพราะฉะนั้นติดตามให้พี่น้องเล่นใจกับให้กำลังใจคือเก่าเด้อ บ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบายพี่น้อง